ได้ฟังแล้วดีใจแทบช็อกสี่ราศีดวงดีต่อไปนี้ฟ้าเปิด ดวงระเบิด เข้าพรรษานี้ใครไม่รวยขอให้จงนั่งน้ำตารินใต้ต้นโพ เพราะนี่คือฤกษ์แห่งการประทัสวรรค์ ใครมีบุญพกไว้ใครใจถึงคว้าได้จะรวยจนคนทั้งวัดต้องเงยหน้าไหว้ สวัสดีผู้มีบุญบารมีทุกท่าน ก่อนที่ท่านจะไปรับชมรับฟังคลิปคำทำนายนี้ก็ฝากทุกๆท่าน ที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วย และเพื่อเป็นการเปิดดวงชะตาวาสนาของตัวท่านเองขอให้ท่านน้อมรับเอาคำทำนายดีๆแบบนี้เอาไว้ด้วยการฟังคลิปนี้ให้จบ และหากท่านใดก็ตามที่ฟังคลิปนี้จบแล้วจงแชร์ คลิปนี้ออกไปเพื่อให้คนที่เกิดในสี่ราศีต่อไปนี้ ได้รับชมรับฟังกันด้วย และเพื่อเป็นการเปิดดวงชะตาวาสนาปรับจูนคลื่นพลังงานแห่งบุญคลื่นพลังแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยขอให้ทุกท่านนั้นพิมพ์ใต้คอมเอ มนคำว่าข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งบุญข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยขอให้คำทำนายนี้เกิดขึ้นจริงกับตัวข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุ เข้าใจตรงกันก่อน เข้าพรรษาไม่ใช่แค่เทศกาลเข้าวัดฟังธรรมปล่อยปลาปล่อยปลาถวายเทียนแล้วกลับบ้าน แต่นี่คือฤกษ์ฟ้าเปลี่ยน ดวงเมืองเขย่า เทวดาโยนเหรียญ ใครฟังไม่ทันก็นอนจนน้ำท่วมบ้านไปเถอะ แต่ถ้าใจมึงกล้าใจมึงถึงอ่านให้จบ เพราะสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงเข้าพรรษาปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ มันคือประตูทองคำที่เปิดออกเพียงไม่กี่วันในรอบปี และสี่ราศีเท่านั้นที่ถูกฟ้าเขียนชื่อไว้ในบัญชีมหาเศรษฐี ไม่ใช่รวยแค่พอได้กินดีอยู่ดีนัก แต่รวยแบบพุ่งชนรวยแบบฟาดไม่ยั้งรวยแบบใครห้ามก็ไม่หยุด ฟังนะ ปีนี้ดาวพฤหัสเดินหน้า ดาวศุกร์กระแทกดวงเมือง ดาวมฤตยูสลัดหางออกจากเรือนพิษ คือจังหวะที่แม้แต่คนขี้เกียจยังหยิบเงินล้านได้ถ้ากล้าเดิน คือเวลาเดียวที่บารมีในอดีตชาติจะพุ่งพรวดออกมาราวกับพญานาคตื่น ใครที่เคยถูกคนด่าจนหน้าชาว่า มึงไม่มีวันรวยหรอก เตรียมกระโดดขึ้นแท่นประจานมันกลับด้วยกองเงินกองทอง บอกเลยว่าช่วงนี้ สวดมนต์แรงแค่ไหนก็ไม่ทันหากมึงยังขี้กลัว ฟังธรรมเท่าไหร่ก็ไม่รุ่งถ้ายังกลัวความรวย ทำทานเป็นตันก็ไม่มีผลถ้ายังไม่กล้าคว้าโชค เพราะดวงมันไม่รอคนดี โชคมันไม่ถามว่าเราเหนื่อยมาจากไหน มันมีไว้ให้คนที่กล้าหยิบกล้ารับกล้าสู้เท่านั้น แล้วใครล่ะคือผู้ที่ฟ้าระบุว่า รวยแน่กูรับรอง โหราศาสตร์โบราณบอกไว้ชัด เมื่อดาวศุกร์จับมือกับพระเกศในเรือนทรัพย์ เมื่อพระอาทิตย์เรืองแสงแรงกล้าเหนือเส้นพฤษภ เมื่อมฤตยูออกจากเรือนมรณะ นั่นแหละฟ้ากำลังจะคัดคนให้หลุดจากดินโคลนขึ้นไปยืนบนกองเงิน และนี่แหละคือสี่ราศีที่กำลังเหวี่ยงตัวเองจากหนี้สินสู่หนี้ทรัพย์ คนที่เคยจนเคยขอเงินเคยนั่งฟังคนอื่นอวดรวย คนที่เคยเป็นลูกหนี้เป็นพนักงานท้ายแถว คนที่เคยนั่งดูเขาถูกหวยเป็นล้าน ส่วนเราซื้อทุกงวดแต่โดนแดกทุกที เข้าพรรษานี้มึงจะกลับด้านเป็นอีกคน แต่จำไว้โชคลาภไม่ได้เป็นของทุกคน เพราะถ้ามึงยังทำตัวเป็นเหยื่อ เอาแต่รอโชคฟ้าประทาน คิดว่าเดี๋ยวก็คงมีคนช่วยมึงรวยเอง ก็ขอให้มึงนั่งดูคนอื่นรวยต่อไปเถอะ ดวงจะเปิดต้องกล้าเปลี่ยน ดวงจะพุ่งต้องกล้าเสี่ยง ดวงจะรวยต้องกล้ารับทรัพย์ไม่ปฏิเสธเงินทอง ช่วงเข้าพรรษาปีนี้ดวงการเงินมันไม่ได้ดีธรรมดาแต่มันดีแบบฟาดหน้า ดีแบบมีสิทธิ์ตื่นมาพร้อมเงินเจ็ดหลัก ดีแบบเจอเลขในฝันแล้วแทงมั่วๆก็เข้าเป้า ดีแบบขายของไม่ได้มาหลายปีอยู่ดีๆมีคนเสนอเงินล้านมาซื้อ อย่ามาเสียใจทีหลัง อย่ามาร้องไห้วันลอตเตอรี่ออกแล้วตะโกนว่ากูฝันเมื่อคืนแต่ไม่ซื้อ อย่ามาตบหน้าตัวเองที่ไม่ยอมลงทุนตอนหุ้นขึ้น อย่ามาเสียดายที่ไม่ยื่นมือไปรับเงินตอนมันลอยมาตรงหน้า เพราะโอกาสที่กำลังจะมาถึงมันไม่ได้มาเล่นๆ แต่มันมาแบบฟ้าผ่า รวยหรือกลับไปจนยิ่งกว่าเดิม ตัดสินกันใน เก้าสิบ วันแห่งพรรษานี้ เข้าพรรษานี้ถ้าใจมึงไม่ถึงมึงก็ไม่รอด แต่ถ้ามึงกล้าเสี่ยง มึงจะได้รวยจนชาตินี้ไม่ต้องเกิดใหม่ หากพร้อมแล้ว เตรียมพบกับสี่ราศีอภิมหาเศรษฐีที่ดวงชะตาจะพุ่งทะลุฟ้าพังดิน พุ่งเข้าโกดังเก็บเงินกันแบบกระอักทรัพย์ คำทำนายโหราศาสตร์โบราณต่อจากนี้จะเป็นตัวเปลี่ยนชีวิตของมึงตลอดกาล ใครอ่านแล้วเฉยขอให้ความรวยผ่านหน้าไป ใครอ่านแล้วขนลุกขอให้รับโชคก่อนใครในเจ็ดวัน เตรียมตัวให้พร้อมเพราะคำทำนายระดับ ดวงแตกดวงพุ่งดวงฟาดกำลังจะเริ่ม คำเตือน ถ้าใจไม่ถึงอย่าอ่าน เพราะนี่ไม่ใช่คำทำนายหวานๆแต่คือเสียงฟ้าฟาดจากสวรรค์กลางสายฝนแห่งบุญ ราศีที่หนึ่งได้แก่ราศีสิงห์ สิบเจ็ด สิงหาคมหา สิบหก กันยายน เกิดมาเพื่อเป็นเจ้าของทรัพย์ที่โลกยังไม่เคยเห็น ดาวประจำตัวคือ พระอาทิตย์ ณ ช่วงเข้าพรรษานี้ได้องศาราชา พระอาทิตย์เดินร่วมเรือนกับพฤหัสและศุกร์นำโชคลาภ ทรัพย์สิน ผู้มีอุปการะมาอบถึงหน้าบ้าน ฟ้ารู้ ดินรู้ ชะตาของเจ้าเริ่มแล้ว คนที่เหยียบเจ้าไว้จะมองเจ้าอย่างหมอปลาใครเคยดูถูกดูแคลนจะต้องเอาปากจุ่มน้ำมนต์ เงินก้อนใหญ่หล่นทับไม่ทันตั้งตัว มีโอกาสถูกรางวัลใหญ่ตั้งแต่สลากยานอสังหา ญาติที่ห่างหายอาจติดต่อมาเรื่อง มรดก ถ้ายังขี้ขลาดไม่กล้าเสี่ยงเจอกองเงินยังเก็บไม่ทัน ขอเพียงตัดสินใจเด็ดขาดใน ยี่สิบเอ็ด วันแรกของพรรษาดวง เจ้าจะพุ่งเหมือนจรวดติดนรก เคล็ดลับเสริมดวง ถวายหลอดไฟเทียนพรรษาให้วัดในที่ห่างไกลแล้วอธิษฐานว่า ข้าขอบารมีแสงสว่างแห่งธรรม นำทางทรัพย์ให้มาท่วมหัวข้าอย่าปล่อยให้ข้าจนอีก ราศีที่สองได้แก่ราศีกรกฎ สิบเจ็ด กรกฎาคมหา สิบหก สิงหาคม คนเคยเจ็บคนเคยจนฟ้าเปิดแล้วแผ่นดินจะคืนให้ ฟ้ารู้ว่ากี่ปีเจ้าลำบากถูกดาวเสาร์ขยี้ใจถูกคนหลอกจนไร้ศรัทธาแต่วันนี้ดาวเสาร์พ้นมุมพิษ พฤหัสกับพระเกตมาจับมือชุดวงขึ้นจากโคลนตม รับทรัพย์จากที่ไม่คิดว่าจะได้เช่นคนที่ลืมเจ้าไปแล้วคืนเงิน มีโชคจากต่างถิ่นต่างชาติต่างศาสนา ใครอยู่ใกล้ชาวต่างชาติมีเกณฑ์รวยแรง ลาภลอยลอตเตอรี่ทรัพย์เฉียบพลันสูงมาก หยุดทำตัวเป็นเหยื่อ เพราะเจ้าถูกฟ้าเลือกให้เป็นเสือ ปล่อยผ่านโอกาสเข้าพรรษานี้เท่ากับปิดประตูทองคำด้วยมือตนเอง เคล็ดลับเสริมดวง สวดมนต์ขอพรกับพระปังห้ามญาติเจ็ดคืนติดอธิษฐานว่า ขออย่าให้ญาติพี่น้องที่ลืมข้ามาขวางทางรวยอีกต่อไป ราศีที่สามได้แก่ราศีกุม สิบสาม กุมภาพันธ์ สิบสี่ มีนาคม ฟ้าจะเหวี่ยงเจ้าขึ้นไปอยู่ในกลุ่มคนรวยแบบไม่ทันตั้งตัว ดาวมฤตยูที่เคยขวางความก้าวหน้ากำลังล่าถอย ดาวการเงินเดินหน้าเข้าเรือนกัมมะการงาน พร้อมดวงสุขเจ้าทรัพย์ฟาดแรงใส่พฤหัสเปิดประตูโชคจากธุรกิจใหม่ รวยจากของที่ไม่คิดว่าจะรวยเช่นขายของเก่าขายของสะสม มีโอกาสได้รับโชคใหญ่จากเลขทะเบียนรถบ้านหรือเลขที่บ้าน ถูกหวยแบบไม่ตั้งใจเช่นซื้อเลขจากฝันหรือคนให้มา ดวงเจ้ามันไม่ใช่ดวงคนเดินดินแล้วตอนนี้อย่าใช้ชีวิตแบบคนขาดทุน เจ้าจะได้รับพรวิเศษแค่ใน สี่สิบแปด วันเท่านั้นถ้าพลาดชีวิตกลับเป็นหนี้ เคล็ดลับเสริมดวง ไปถวายสังฆทานของกินที่ตัวเองชอบกิน พร้อมอธิษฐานว่า ข้าขอส่งสิ่งที่รักไปสู่ทางบุญขอให้ความมั่งคั่งรักข้ากลับมา ราศีที่สี่ได้แก่ราศีพฤษภ สิบห้า พฤษภาคมหา สิบสี่ มิถุนายน เงินมาอย่างกับพายุโหมฟ้าหอบทองลงหัว เจ้ามีดาวอังคาร ไฟ กับพฤหัส ครูใหญ่ โคจรมาบรรจบกันในเรือนลาภะพร้อมสุขประจำตัวให้คุณมหาศาลเป็นช่วง ทรงพลังแบบราชาเศรษฐี ได้เงินจากการขายที่ขายบ้าน หรือถูกเสนอซื้อของที่เจ้าถือไว้แบบงงๆ มีโชคเกี่ยวกับผู้หญิงกลางคนหรือผู้ใหญ่ให้เงินก้อน ถูกหวยจากเลขอายุผู้ตาย หรือเลขในฝันแรงๆ ถ้ายังคิดมากคิดนานเจ้าจะปล่อยให้โชควิ่งผ่านเหมือนคนขับรถหลงทาง เงินที่ฟ้าจะให้มันไม่ได้มาเพราะสมควรแต่มาเพราะบุญถึงเวลา เคล็ดลับเสริมดวง นำธนบัตรใบละหนึ่งร้อยบาทไปแช่ในน้ำพระพุทธมนต์แล้ว ใช้เงินนั้นเป็นเงินก้อนแรกของวัน อธิษฐานว่า ให้เงินนี้ดูดเงินอื่นมาเหมือนแม่น้ำดูดสายน้ำลงมหาสมุทร สี่ราศีนี้ถูกดาวจักรวาลผลักดันแบบชนิดฟ้าลั่น ราศีสิงห์แสงแห่งจักรพรรดิ ราศีกรกฎมังกรคืนบัลลังก์ ราศีกุมฟ้าเหวี่ยงให้ขึ้นวิมาน ราศีพฤษภพายุทองคำถล่มหัว แต่จงจำไว้ ดวงดีไม่พอต้องกล้าเปลี่ยน ต้องกล้าเสี่ยง ต้องกล้ารับโชค ไม่เช่นนั้นต่อให้ฟ้าขว้างทองลงมาเจ้าก็จะยืนงงแล้ว ปล่อยให้คนอื่นคว้าไป ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าแก่ท่านผู้เกิดในราศีสิงห์ กรกฎ กุมและพฤษภ พวกเจ้าทั้งสี่มิใช่คนธรรมดา แต่คือผู้ที่ฟ้าลิขิต ให้ก้าวขึ้นสู่บัลลังก์ทองคำในช่วงเข้าพรรษานี้ ปีที่ผ่านมาอาจเต็มไปด้วยความเหนื่อยความทรมานความผิดหวัง และน้ำตาที่หล่นลงเงียบๆทุกคืน แต่จงฟังให้ชัด เจ้าไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นเหยื่อของโชคชะตา แต่เจ้าเกิดมาเพื่อกลืนโชคชะตาให้กลายเป็นพลัง และจากนี้ไปทุกหยดน้ำตาจะกลั่นตัวกลายเป็นหยาดทรัพย์ ทุกแผลในใจจะกลายเป็นทองคำที่ห่อหุ้มวิญญาณ ขอให้เจ้า ได้จับเงินล้านด้วยมือเปล่า โดยไม่ต้องแบมือของใคร ได้ลุกขึ้นสู้จนคนเคยเหยียบต้องถอยหลังกราบ ได้เป็นเศรษฐีด้วยแรงบุญที่สั่งสมมาแต่ชาติปางก่อน ได้รับแสงแห่งบารมีที่สวรรค์ยกให้โดยไม่มีใครขวางได้ ใครเคยดูถูกว่าเจ้าจะไม่มีวันรวย ใครเคยหัวเราะว่าเจ้าคือตัวถ่วงความฝัน ใครเคยเดินหนีตอนเจ้าลำบาก ขอให้วันข้างหน้าเขาต้องเดินกลับมาแล้ว เจ้ายิ้มใส่ด้วยกองเงินที่สูงกว่าศีรษะของพวกมัน เพราะเข้าพรรษานี้ฟ้าส่งบารมี เทวดาเปิดทาง บ้าปลาถอยบุญนำหน้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์เฝ้ารอให้เจ้าคว้าโอกาสด้วยสองมือ และข้าโหราจารย์ผู้ส่งเสียงฟาดจากจักรวาลโบราณขออวยพรด้วยหัวใจ ขอให้เจ้าร่ำรวยไม่รู้จบ ขอให้โชคลาภวิ่งชนโดยไม่ต้องเรียก ขอให้เงินไม่ขาดมือแม้ยามนอนหลับ ขอให้คนชั่วพ่ายแพ้และคนรักแท้เดินเข้ามา ขอให้ชื่อของเจ้าได้ถูกจารึกบนโลกนี้ ว่านี่แหละคือคนที่ฟ้าลิขิตให้รวยอย่างสง่างาม รวยแบบไม่ต้องแคร์ใคร รวยแบบปังไม่ไหว รวยแบบมีคนเอ่ยปากว่า มึงแม่งโชคดีจัด เจ้าไม่ได้แค่โชคดีแต่เจ้าถูกฟ้าเลือกแล้ว จงรับโชคไปอย่างภาคภูมิและใช้มันเพื่อยกฐานะชีวิตให้ถึงที่สุด และขอให้เสียงคำอวยพรนี้แทรกลงทุกอนุวิญญาณเจ้า ขอให้สมพรทุกประการตลอดเข้าพรรษานี้และตลอดไป สาธุ